โอกาสทางการศึกษาของเด็กไทยที่ได้รับอย่างต่อเนื่องมาจวบจนปัจจุบัน ก่อเกิดจากพระเมตตาของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงสนับสนุนและทรงมุ่งมั่นให้เด็กและเยาวชนไทย ไม่ว่าจะเป็นชนชั้น ชาติพันธุ์หรือศาสนาใด ได้เข้าถึงโอกาสแห่งการเรียนรู้ในทุกที่ ด้วยสายพระเนตรและพระราชประสงค์ที่จะช่วยเหลือเด็กเยาวชนในพื้นที่ห่างไกล ซึ่งควรได้รับโอกาสเข้าถึงการพัฒนาที่เท่าเทียมและเสมอภาค เช่นเดียวกันกับในเมืองหลวง เริ่มจากการส่งเสริมการศึกษาในพื้นที่ห่างไกล ทรงริเริ่มโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เพื่อเข้าไปช่วยเด็กและเยาวชนในพื้นที่ห่างไกล ที่มีภูมิศาสตร์ สังคมและวัฒนธรรมแตกต่างกัน ให้ได้รับโอกาสทางการศึกษา มีโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนที่สนองพระราชดำริ ตลอดระยะเวลากว่า สี่สิบห้า ปีที่ผ่านมา สะท้อนถึงความสำเร็จและเป้าหมายที่ทรงตั้งพระราชปณิธานไว้ นอกเหนือจากการได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพและเหมาะสม ยังได้เข้าถึงความมั่นคงทางอาหารและโภชนาการ มีสุขภาพแข็งแรง สามารถพัฒนาตนเองให้เป็นคนดี พึ่งพาตนเอง และช่วยเหลือพัฒนาชุมชน ให้ทุกคนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น พระราชกรณียกิจด้านการศึกษานี้ยังต่อเนื่องมา ทั้งทรงสนับสนุนโรงเรียนในระบบการศึกษาทั่วไป มีพระราชดำริให้พัฒนาคุณภาพการศึกษา ผ่านโครงการของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือสพฐ โดยเฉพาะโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกล ให้ได้รับการพัฒนาเทียบเท่ากับโรงเรียนในเมือง เช่นการจัดหาหนังสือเรียน ห้องสมุดเคลื่อนที่ และโครงการพัฒนาอาชีพนักเรียน เพื่อให้เยาวชนสามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตจริง ไม่ได้จำกัดเพียงแค่เด็กหรือเยาวชนทั่วไป ยังแผ่ไปถึงพระภิกษุและสามเณร เสาหลักของพระพุทธศาสนา ศีลธรรมและจริยธรรมของสังคมไทย เพื่อจัดการศึกษาปริยัติธรรม ให้พระสงฆ์สามารถศึกษาพระธรรม ควบคู่กับความรู้ทางโลก และนำไปพัฒนาสังคมในท้องถิ่นของตนเอง นอกจากนี้ทรงมีบทบาทสำคัญในการผลักดันโครงการต่างๆที่จะสนับสนุนการศึกษาให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศส่งเสริมเพื่อการศึกษา เช่นการใช้ระบบการเรียนทางไกลผ่านดาวเทียม เพื่อให้นักเรียนในพื้นที่ห่างไกลได้เข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพเช่นเดียวกัน พระราชทานทุนการศึกษาให้แก่เด็กนักเรียนและบุคลากรทางการศึกษา ทรงสนับสนุนงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา โดยเฉพาะในด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กและเยาวชน พระราชทานความช่วยเหลือแก่หน่วยงานต่างๆ ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ เป็นประโยชน์จนเกิดเป็นความมุ่งมั่น และร่วมกันสานต่อพระราชดำริ เพื่อให้เยาวชนได้รับโอกาสทางการศึกษา ซึ่งเป็นสิทธิพื้นฐานที่ทุกคนควรได้รับ เหล่านี้ล้วนเกิดจากพระวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล และการทรงงานด้านการศึกษาของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ทรงภาคเพียรพัฒนาคุณภาพการศึกษาไทยให้เท่าเทียมและยั่งยืน ไม่เพียงสร้างโอกาสให้กับเยาวชนเท่านั้น ยังสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งให้กับประเทศ ทรงเป็นเจ้าฟ้านักการศึกษาของปวงชนชาวไทย